สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วกับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเดือนส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการดูภาพรวมดวงชะตาค่ะสำหรับชาวราศีตุลค่ะ กลุ่มคนธาตุลมนั่นเอง ในเดือนธันวานี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นนะต้องบอกกันก่อนนะคะว่าสำหรับการทำคลิปนี้เนี่ยเราจะดูได้แบบสองแบบเลย ถ้าเกิดใครที่อยากจะดูแบบลัคนาดูได้ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะดูอ้างอิงจากวันเดือนปีเกิดค่ะ ก็คือจะเป็นคนที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปนะคะ ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่สีสันน่ารักมากเลย หลังไพ่เป็นสีเหลืองปกติจะไม่ค่อยเห็นเนาะ อันนี้เป็นไพ่ของคนไทยนะคะ ชื่อไพ่ว่าโอ้ my god นะคะ นี่ดูสีน่ารักเชียว อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ใบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง ค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้ว มาดูกัน ชาวราศีตุลจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายตำแหน่งวินาศค่ะ เห็นหน้าไพ่กันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ ไหนดูซิจะเกิดอะไรขึ้น อืม ถือว่าไพ่ใบแรกก็ส่งผลดีนะคะ มากๆเลย ด้วยความที่ว่าชาวราศีตุลเองเนี่ยเป็นกลุ่มคนธาตุลม บางครั้งเวลาตอนที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย บทที่เราจะมีแบบแผนแล้วก็มีแบบแผนเยอะแยะค่ะ แต่ว่าบางทีบางอารมณ์เนี่ยเราเหมือนกับจะทำตามอารมณ์นะคะ อยากได้นั่นอยากได้นี่มันก็แบบ เอ่อ เคลื่อนไหวตามอารมณ์นะ ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในเดือนนี้มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะวางแผนแล้วก็ทำอะไรด้วยเหตุและผลมากขึ้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการที่คุณไตร่ตรอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางแผนต่างๆนะคะ เวลาตอนที่คุณจะทำอะไรปกติคุณคิดปุ๊บทันทำทันทีทันใดเลย แต่ว่าณตอนนี้มันขึ้นมานะคะ ว่าตัวคุณเองเนี่ยนอกจากจะมีในเรื่องของอารมณ์ความขับเคลื่อน ก็คือมีไฟในตัวเอง มี passion ในตัวเองแล้ว คุณยังคิดคุณยังทบทวนกับสิ่งที่คุณทำค่ะว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นเนี่ยมันใช่มันถูกต้องแล้วมันส่งผลดีกับเราหรือเปล่า มันเลยทำให้สภาพจิตใจนะคะของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มแข็งแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ในระหว่างเดียวกันนะคำพูดของคุณก็อาจจะมีในเรื่องของความน่าเชื่อถือมากขึ้น ที่ผ่านมาค่ะ ด้วยความที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะใช้อารมณ์มากไปทำให้คนรอบข้างคนใกล้ตัวเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ฟัง ไม่ได้ยึดถือไม่ได้เชื่อถือในคำพูดของคุณค่ะ แต่ว่าในเดือนนี้มันเปลี่ยนไปละ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีด้วย แล้วก็ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะวางตัวดีด้วยนะคะ ทีนี้พอมันมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นจากตัวตนของตัวคุณเอง สิ่งที่มันมีผลมากที่สุดเลยก็คือตำแหน่งการเงินค่ะ ขึ้นมานะคะ ตำแหน่งกระดุมพระเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินบอกได้เลยค่ะ ว่าตอนนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของการคิดการหาวิธีที่จะได้เงินหลายทิศหลายทางมากขึ้น สิ่งที่มันโชคดีกว่านั้นค่ะ กลายเป็นโชคสองชั้นโชคส่งท้ายปีสำหรับชาวราศีตุลนั่นก็คือกลายเป็นว่าช่วงเวลานี้ค่ะ จะหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทอง มันเป็นช่วงเวลาทองของคุณจริงๆเลยคุณอาจจะแบบคิดที่อยากจะหาเงินทางอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่เงินก้อนเล็กต่างๆ จะวิ่งเข้ามาหาคุณตลอดเลย ด้วยจากความสามารถจากสติปัญญาของคุณนะคะ ด้วยความที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะไม่ได้เป็นประเภทพวกเหมือนกับคิดในกรอบ คิดตามกรอบ คิดแบบจะทำอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับจะทำเหมือนคนอื่นนะไม่ใช่ คุณพยายามที่จะคิดค้นใหม่ๆ การหาช่องทางรายได้ใหม่ๆนะคะ สิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อน หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณท้าทายกับการได้ทำสิ่งนั้น บางคนอาจจะกลัวไงคะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเริ่มเราเริ่มต้นทำเนี่ย มันจะ work มันจะดีไหม แต่กลับกลายเป็นว่าสำหรับนะตัวคุณเองเนี่ย คุณไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว เพราะคุณเชื่อมั่นตัวคุณเองว่าทุกสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันสำเร็จแล้วก็ได้ผลดีแน่นอน อืม ของขวัญส่งท้ายปีที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะ พลังกายพลังใจมามากๆเลย อืม แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวเราจะมาดูเพิ่มเติมก็จะเป็นตำแหน่งการงานกันบ้างดีกว่าเนาะ <laughs> มัวแต่ไปชื่นชมตำแหน่งการเงิน อ้าว มาดูกันนะคะ ตำแหน่งการงานค่ะ ถึงแม้งานเนี่ยจะค่อนข้างที่จะหนัก แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องใช้เวลาในเรื่องของการทุ่มเททั้งพลังกายพลังใจนะคะ กับงานค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวทำงานของตัวเองเนี่ยมันขึ้นมาว่าจะเหนื่อยจะเหน็ดจะยากเย็นขนาดไหนนะคะ ตัวคุณสามารถเอาอยู่กับทุกสถานการณ์ค่ะ โดยที่ไม่ต้องขอให้ใครมาช่วยเหลือ ที่ผ่านมาบางทีคุณอาจจะรู้สึกท้อใจ เอ๊ะ ทำไมไม่ช่วยฉันบ้างเลย ฉันทำงานเหนื่อยนะ ฉันรู้สึกเครียด ฉันรู้สึกกดดัน ตอนนี้ค่ะกลายเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นความเครียดการกดดันต่างๆ มันมีผลกระทบกับจิตใจไหม มันมีผลกระทบอยู่บ้างค่ะ แต่ตัวคุณเองมีสติมากพอกับการแก้ไขปัญหาที่อยู่ตรงหน้า โอ้เข้มแข็งจริงๆนะ กี่ใบกี่ใบก็เข้มแข็งเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอ้อแต่ว่าเอ่ออันนี้ขอเตือนในเรื่องของการเงินนิดนึงแล้วกันนะคะกลับมาเรื่องการเงินอีกรอบนึงเพราะว่างานเนี่ยภาพรวมมันดีอยู่แล้วนะคะเราทำอะไรขับเคลื่อนด้วยตัวเองดีแต่ว่าในเรื่องของการเงินด้วยความที่ว่าปิ๊งบอกแล้วว่าสภาพคล่องการเงินของคุณเนี่ยในเดือนนี้สวยงามดีตามที่ไพ่บอกเลยแต่มันก็มีเกณฑ์แนวโน้มค่ะมันเป็นไพ่นักทดลองการทำอะไรใหม่ๆหมายความว่าอะไรคะคุณอาจจะไปเอาเงินใช้จ่ายซื้อของใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะพอมีเงินเยอะแล้วเป็นไงคะ มันจะต้องมีไอเดียมันจะต้องมีในเรื่องของ ช่องทางที่จะหาเงินอ่ะอาจจะเป็นของที่คุณไม่เคยมีมาก่อนนะบางคนอาจจะชอบแบบซื้อรองเท้าซื้อกระเป๋าซื้อเสื้อผ้าแนวนี้แต่ว่าตอนเนี้ยไม่ละฉันจะเปลี่ยนไปซื้ออีกแนวซื้อแบบนึงละหรือบางคนอาจจะถึงขั้นที่จะไปซื้อของสะสมความชอบต่างๆที่เรารู้สึกเราสนใจเราตื่นเต้นเวลาตอนที่เราได้มาครอบครอง ต้องระวังนะคะระวังก็คือในเรื่องของการเก็บเงินค่ะพอขึ้นมาถึงแม้สภาพคล่องทางการเงินจะค่อนข้างดีแต่ว่าในเรื่องของการเก็บเงินเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นักเพราะว่าคุณจะเก็บเงินไม่อยู่ทางแก้นะคะ ก็คือจะต้องอาจจะเป็นการฝากประจำนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครที่มองภาพเป็นระยะยาวมากกว่านั้นแนะนำเป็นการทำประกันเป็นซื้อประกันให้กับตัวเองได้ยิ่งดี ส่วนต่อมานะคะในตำแหน่ง เกี่ยวกับตำแหน่งสหัชชะเพื่อนค่ะนะคะช่วงนี้จะมีเพื่อนเข้ามาเยอะนะ เพื่อนเก่าเพื่อนที่เคยอาจจะเคยทะเลาะเคยขัดแย้งกันเคยมีปัญหากันหรือว่าเพื่อนที่เคยแบบห่างหายกันไปเนี่ยเขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งทีนี้การกลับมาครั้งนี้มันเป็นการกลับมาที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเพราะกลายเป็นว่าเขาพูดกับเราตรงๆมากขึ้นส่วนเราก็รับฟังเขามากขึ้นหรือที่ผ่านมาค่ะคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกคุณไม่เข้าใจเขานะคะพอมาถึงณวันนี้กลายเป็นว่าต่างคนต่างเข้าใจกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าตัวคุณเองอะสิ่งที่เหมือนกันคือในเรื่องของเพื่อนที่คุณเคยทะเลาะกันเนี่ยมันมีบางมุมบางอย่างอะที่คุณเหมือนกันคุณมีความรู้สึกว่าคุยกับคนเนี้ยได้นะแต่บางทีบางอารมณ์เนี่ยมันเหมือนกับต่างคนต่างไม่พูดต่างคนต่างเงียบกันไปมันเลยทำให้มีปัญหานอกจากในเรื่องของเพื่อนเก่าที่จะกลับมาหรือคนที่เคยมีปัญหาจะกลับมาพูดคุยกับคุณแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรค่ะเนื้อหอมเหลือเกินมีแต่คนอยากจะคุยกับคุณมีแต่คนอยากจะพูดกับคุณนะคะตัวคุณเองก็ น่ารักมากๆเลยไม่รู้ว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีหรือเป็นแบบไหนนะเพราะกลายเป็นว่าใครมีปัญหาอะไรแบบไหนเนี่ยคุณพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างทุกคนเลยโอ้โหดวงชะตานะ ราศีของความเป็นผู้ให้ราศีของความ entertain ค่ะชอบในเรื่องของการที่แบบอยู่นะเห็นเพื่อนมีความสุขหรือว่าเราได้ไปอยู่ในกลุ่มคนที่มันทำให้เรามีในเรื่องของพลังงานแล้วก็พลังใจในทิศทางที่ดีเนี่ยคุณจะอินมากแล้วคุณจะรู้สึก happy มากซึ่งในเดือนนี้เนี่ยมันก็ส่งผลดีเช่นเดียวกันแต่คราวนี้ สิ่งที่จะต้องระวังถ้าเกิดมองเป็นอลิอลิเนี่ยมันจะหมายถึงคนที่เคยขัดแย้งหรือหรือว่าคนที่แบบจะมีปัญหากับคุณในเดือนนี้สิ่งที่คุณต้องระวังการทะเลาะขัดแย้งกันนะคะจะเป็นผู้หญิงนะคะลักษณะผมยาวนะขึ้นมานะมันขึ้นมาเนี่ยเป็นไหมผมยาวแล้วก็อาจจะเป็นการทำสีผมแบบนี้คนเนี้ยเขามีอะไรบางอย่างที่เขาส่งสัญญาณมาบอกคุณแล้วว่าเขาไม่พอใจแต่คราวนี้แหละค่ะมันจะไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณและอาจจะเป็นการถึงขั้น ที่จะทะเลาะที่จะมีปัญหากันแล้วเหมือนคุยกันแบบเคลียร์ใจเปิดใจจริงๆนะแต่ดูแล้วก็คือคนเนี้ยคนที่คุณจะมีปัญหากับเขาทะเลาะกับเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีอีโก้สูงอาจจะไม่ค่อยได้เปิดรับฟังคุณเท่าไหร่เอาเป็นว่าให้สถานการณ์เนี่ยมันพาไปแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ปิ๊งมองว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะสร้างปัญหาให้กับคุณให้คุณตัดไปก่อนเลยนะพลังกายพลังใจมันมาดีละอะไรที่มันเล็กน้อยมองข้ามไปก่อนทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของที่บ้าน ญาติพี่น้องคนใกล้ตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของเราหรือครอบครัวของฝั่งแฟนเราในกรณีคนมีคู่เนาะเขาจะเอาปัญหามาให้อ่ะจะเอาเรื่องทุกข์ร้อนมาให้เดี๋ยวมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาตลอดเวลาแล้วก็รวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนภายในบ้านของคุณด้วยอาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะคือคาดเดาอารมณ์ไม่ได้อ่ะอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวเดี๋ยวบางทีอารมณ์ดีเดี๋ยวบางทีอารมณ์ร้ายคุณก็เดาอารมณ์เขาไม่ถูกนะคะว่าเอ๊ะยังไงกันแน่เนี่ยฉันจะต้องปรับตัวแบบไหนมันเลยกลายเป็นว่าจะมีในเรื่องของการกระทบกระทั่งการทะเลาะกันนะคะส่วนที่อยู่อาศัยนะคะมีปัญหาแน่นอนค่ะระบบน้ำนะอาจจะบ้านนะคนมีบ้านอาจจะน้ำรั่วซึมนะคะแล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของไฟนะไฟช็อตไฟมีปัญหาหรือบางคนทำทำกับข้าวนะต้องต้องระมัดระวังด้วยเพราะขึ้นมาว่ามันมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะถ้าเกิดมีบริเวณจุดไหนที่รั่วซึมเนี่ยก็คือให้พยายามที่จะแก้ไขหรือตรงไหนที่มีปัญหานะคะอะไรที่ต้องเฝ้าระวังให้คุณเฝ้าระวังไว้ก่อนเลย เนื่องจากว่าในเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุเนี่ยนะคะตำแหน่งอุบัติเหตุมันขึ้นมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็เป็นอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับภายในบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยของคุณด้วยค่ะ ส่วนต่อมานะคะตำแหน่งปุตตะค่ะ เกี่ยวกับในเรื่องของบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะคะรวมและก็รวมถึงสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นหรือสิ่งใหม่ๆที่คุณคิดจะทำถ้าเกิดคุณคิดจะทำอะไรใหม่ๆ มันขึ้นมานะคะมันจะเกี่ยวกับความมูเกี่ยวกับในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็รวมถึงในเรื่องของของมือสองบางคนอาจจะอยากจะขายของออนไลน์ไม่รู้จะขายอะไรคุณต้องเล่นอะไรที่เป็นมือสองค่ะตุ๊กตามือสองเสื้อผ้ามือสองหรือว่าเป็นอ cเซสซอรี่อะไรต่างๆก็ได้ที่มีการถูกใช้งานมาแล้วนะคะเป็นแบบนั้นส่วนคนที่มีลูกมีหลานนะคะมีสัตว์เลี้ยงค่ะต้องระวังค่ะมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยนะทำให้เราต้องเสียเงินแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเหมือนกับจะต้องใช้เงินตรงนี้ไปกับในเรื่องของการดูแลรักษาเขาค่ะส่วนในเรื่องของการศึกษาการทำอะไรเพิ่มเติมนะคะในกรณีที่คุณอยากจะเหมือนกับหาความรู้อะไรใหม่ๆในเรื่องของการศึกษาการเทคคอร์สไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะยาวตอนนี้ยังไม่มีเกณฑ์ขึ้นมาเอาเป็นว่าให้จัดสรรในสิ่งที่คุณทำอยู่เพราะว่าตอนนี้แค่ไอเดียคุณอย่างเดียวนะมันก็ล้นละลองจัดลำดับดูก่อนว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำนะคะหรือว่าอันไหนควรทำก่อนอันไหนควรทำหลัง แล้วก็เราจะมาพูดกันนะถึงในเรื่องของความรักกันบ้างสำหรับความรักค่ะตำแหน่งปัตตนินะพูดถึงคนที่มีคู่พูดถึงคนที่มีแฟนแล้วก่อนนะแต่งงานแล้วอืม ความสัมพันธ์มันดูห่างเหินกันจังเลยเนาะ ต่อให้อยู่ใกล้กันก็เหมือนกับไม่ค่อยได้พูดคุยกันเหมือนใช้ชีวิตแบบต่างคนต่างอยู่ ยิ่งถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ระยะไกลเนี่ยมันจะเหมือนกับเราจะแบบเหงาเราจะรู้สึกเหมือนเราโดดเดี่ยวมีเธอก็เหมือนฉันไม่มีใครอ่ะนี่เป็นไงคำคมมาอีกแล้วนะ <laughs> มันเหงามันมันมันดูแบบอึมครึมจังเลยนะหน้าหนาวจะรู้สึกแบบนี้ไม่ได้นะ อืมพอต่างคนต่างเหงาเนี่ยทั้งตัวเขาเองแล้วก็ตัวคุณเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าบางอย่างคุณทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถเติมเต็มกันได้ มันเลยทำให้คุณเนี่ยพยายามที่จะหาโลกใบใหม่ของตัวเองอ่ะอย่างเช่นดวงคุณคุณอาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยกับเพื่อนมีในเรื่องของการแบบ สื่อสารกับเพื่อนใช้เวลากับเพื่อนนะคะส่วนเขาเองก็อาจจะมีกิจกรรมอะไรที่เขาชอบโดยการที่เหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันนี่แหละแต่ก็คือต่างคนต่างใช้ชีวิตมากกว่าที่จะเหมือนกับมาทำอะไรร่วมกันด้วยกันนะคะแต่ไม่มีเกณฑ์เลิกนะต้องบอกก่อน ส่วนคนโสดค่ะเรามาดูกัน คนโสด คนโสดถ้าเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ มีเกณฑ์แนวโน้มที่ยังจะต้องโสดต่อไป มันเหมือนกับตัวคุณเองเนี่ยยังรู้สึกฝังใจกับรักครั้งเก่าความสัมพันธ์เก่าๆที่มันแตกสลายไปนะคุณยังคงคิดถึงภาพเดิมๆความทรงจำเดิมๆทีนี้พอมีใครเข้ามาเนี่ยคุณอาจจะมีความคิดที่ไปเปรียบเทียบโดยอัตโนมัติหรือคุณอาจจะคิดถึงคนเก่านะยิ่งมีคนใหม่เข้ามาคุณยิ่งคิดถึงถึงแม้ตัวคุณเองเนี่ยพยายามที่จะเปิดใจละแต่กลับกลายเป็นว่าพอจะเริ่มต้นจริงจังความสัมพันธ์จริงๆนะคุณกลับไม่ได้อินกับความสัมพันธ์ขนาดนั้นคุณกลับไม่ได้รักไม่ได้รู้สึกว่าโหยหาคนที่เข้ามาขนาดนั้นมันเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยถ้าเกิดเป็นสถานะความรักมากสุดก็คืออาจจะมีในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยด้วยแต่ยังไม่ได้ขยับถึงขั้นที่จะเป็นแฟนกันแน่นอนค่ะ ตามนี้เลยนะความโสดเนี่ยมันมันไม่ใช่ความทุกข์หรอกมันขึ้นอยู่กับว่าเรามองมุมแบบไหนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไปตามหน้าไพ่แบบนี้ปิ๊งอยากจะให้คุณมองตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองให้มากขึ้นอะไรที่มันเคยผ่านไปแล้วค่ะก็ต้องยอมรับความจริงเนาะว่า มันเป็นอดีตไปแล้วอะสิ่งที่เราจะควบคุมได้นั่นก็คือปัจจุบันถ้าเกิดปัจจุบันคุณสามารถตัดใจได้คุณ move on ได้เร็วค่ะคุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่าคนที่คุณเคยคบหรือว่าคนที่คุณคิดถึงอยู่อาจจะเป็นแบบสิบเท่าร้อยเท่าก็ได้ชีวิตมันไม่แน่นอนอยู่แล้ว และต่อมานะคะในเรื่องของสุขภาพค่ะ ตำแหน่งสุขภาพสิ่งที่ต้องระวังค่ะ เกี่ยวกับในเรื่องของอาหารการกินค่ะนะคะ คุณอาจจะทานอาหารก็คือทานอาหารตามอารมณ์นะ กินอะไรก็คือตามที่ฉันชอบ ฉันอยากกินตอนนี้ ฉันอยากทำแบบนี้แบบนี้ มันเลยทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยระบบภายในมันเริ่มแปรปรวนค่ะ มันเกิดจากการใช้ชีวิตของคุณน่ะนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับไม่ได้กินข้าวตรงเวลาเป๊ะๆ แต่ประมาณว่าอ่ะฉันหิวเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันกินแล้วกันนะเป็นแบบนั้นนะคะ มันก็ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ ก็คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา คุณอาจจะมีอาการตาพร่าตามัวนะคะ เกิดขึ้นได้ก็ต้องแบบ วัดสายตากันนิดนึงแล้วกันนะคะ เอ่อ มันขึ้นมาไม่ได้มีอะไรร้ายแรง แต่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวัง เป็นสิ่งที่คุณจะต้องหันกลับมาดูแลตัวเอง ชาวราศีตุลเองเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองตามอารมณ์ พักๆ ช่วงไหนอยากจะสวยอยากจะดูแลก็โอ้โหดูแลเหลือเกิน ช่วงไหนที่จะปล่อยตัวก็ปล่อยตัวไปเหลือเกิน คุณรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเกิดตามแบบ หลักของ การที่แบบเราสวยขึ้นเนี่ย เอ่อ เอามองเป็นในทางแบบโหราศาสตร์ก็ได้นะคะ เขาเรียกว่านรลักษณ์นะคะ ก็คือในเรื่องของรูปร่างหน้าตานี่แหละ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของแบบ เอ่อ ตัวโง่เฮงเองลักษณะใบหน้า ยิ่งคุณสวยเท่าไหร่ มันจะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆ ยิ่งคุณหล่อคุณดูดีเท่าไหร่ มันจะยิ่งนำแต่อะไรที่มันดีๆเข้ามานะคะ ก็ลองดูแล้วกัน การที่ทำอะไรให้ตัวเองเนี่ยมันไม่ได้แย่ๆอยู่แล้ว แค่คุณส่องกระจกแล้วคุณเห็นคุณสวยคุณหล่อเนี่ย คุณก็รู้สึกมีพลังใจแล้ว ฉะนั้นเติมเต็มนะ ความสวยความหล่อของตัวเองก่อน อย่าเพิ่งแบบปล่อยวางตรงนี้มากเกินไปนะคะ ส่วนต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งสุภะ สุภะให้มองเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม ในเดือนนี้ค่ะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับคุณเนี่ย จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง เป็นเหมือนอารมณ์ราชินี เป็นเหมือนอารมณ์ผู้นำนะคะ ถ้าเกิดจะเป็นมองในเรื่องของทาง สายเทพเนี่ย ด้วยความ ด้วยความที่ว่าไพ่ใบนี้มีในเรื่องของความเด็ดเดี่ยวเกิดขึ้น ฉะนั้นปิ๊งเลยมองไปว่าอาจจะต้องเป็นการกราบไหว้พระแม่อุมานะคะ แต่ถ้าเกิดที่ดีก็อาจจะต้องไหว้พระพิฆเนศด้วย เพราะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการขอพรใดๆก็แล้วแต่นะ หรือว่าการบูชาองค์เทพองค์ไหนเนี่ย จะต้องมีการขอพระพิฆเนศนะคะ มีการสวดบทบูชาพระพิฆเนศก่อน แล้วก็ตามด้วยองค์เทพต่างๆนะคะ แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบครบเซตเลยนะ เอาเป็นแบบคู่ด้วยนะ ที่เป็นคู่คู่ครองของท่านนะคะ ในตำนานก็คือให้ไหว้พระพิฆเนศนำก่อน จากนั้นก็เป็นการไหว้พระศิวะ แล้วก็พระแม่อุมานะคะ รับรองชีวิตดีขึ้น ส่วนนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งวินาศ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะ ตำแหน่งวินาศจะหมายถึงการแบกรับภาระ ทุกอย่างมันพันตัวคุณไปหมดเลยอะ คุณเหนื่อยหน่าย คุณแบกรับ ถึงแม้ใจคุณจะสู้ คุณบอกกับคนอื่นว่าคุณไหว แต่บางครั้งมันเหมือนกับว่า คุณก็มานั่งถามตัวเองว่า ฉันต้องรับผิดชอบเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แต่คุณยิ้มสู้ไง โอ้โห มันก็ดูแบบเลือดเย็นกับตัวเองเกินไปไหมอะอืม บางครั้งก็ต้องไต่ตองนิดนึงนะคะ เพราะว่าขึ้นมาว่าตัวคุณแบกรับมากเกินไปจนตัวคุณเหนื่อย ถึงแม้ใจคุณจะสู้ขนาดไหนอะ บางครั้ง ในเรื่องบางเรื่องมันอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้าง การขอความช่วยเหลือจากคนอื่นตำแหน่งสุภะยังคงดีนะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณต้องการขอคำปรึกษาจากเพื่อน เพื่อนของคุณก็พร้อมที่จะ support คุณเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็การทำบุญเสริมในเดือนนี้นะ การทำบุญเสริมนะคะในเดือนนี้ค่ะให้เน้นไปในเรื่องของการที่เราจะถวายนะถวายอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับน้ำนะถวายสังฆทานนะคุณอาจจะถวายน้ำหรือว่าบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะไปจัดโรงทานนะคะเอาของไปแจกก็เกี่ยวกับน้ำอะไรก็ได้นะอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการปล่อยปลาค่ะนะคะคุณจะปล่อยปลาจำนวนเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าขอให้เป็นเลขคู่แล้วกันนะคะแต่ว่าเลขที่มันขึ้นจากหน้าไพ่เนี่ยปิ๊งก็อยากจะให้มองแบบประมาณสักเลขแปดนะถ้าเกิดปล่อยก็ห้ามต่ำกว่าแปดตัวแล้วกันหรือว่าถ้าเกิดแปดตัวได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะก็ทำตามนี้แล้วกันแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะคะตำแหน่งสุดท้ายแล้วค่ะเราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของโชคลาภนะตำแหน่งลาภะโชคลาภสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่นะอ่าก็คือขึ้นมาในเรื่องของโชคลาภจะมาจากตัวคุณเองค่ะนะคะแต่ไม่ได้มาจากความฝันไม่ได้มาจากอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเลยมันเป็นตัวเลขที่เหมือนกับคนมันจะเฮงยังไงมันก็เฮง คนมันจะโชคดียังไงมันก็โชคดีหมายถึงเป็นตัวเลขที่อยู่ดีๆคุณถูกชะตาคุณนึกขึ้นมาว่าคุณชอบเลขนี้คุณอยากซื้อเลขนี้เลขนั้นแหละจะเป็นสื่อนำโชคนะให้กับคุณนะคะนี่เห็นไหมขึ้นมาเกี่ยวข้องกับตัวคุณทั้งนั้นเลยเป็นความคิดของตัวคุณเองบางทีคุณอาจจะแบบเห็นนะคะอาจจะแบบเลื่อนนะเล่นโซเชียลไปแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเลขนี้มีคนบอกมาแล้วฉันรู้สึกดีฉันรู้สึกชอบจังเลยก็เล่นเลขนั้นละค่ะนะคะ แล้วก็ส่งท้ายนะปิ๊งจะให้ในเรื่องของเลขนำโชคด้วยจะหยิบให้ทั้งหมดสี่ใบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เลขอะไรบ้าง สี่ หนึ่งสองสามสี่มา เจ็ด เจ็ด ศูนย์สองอ่าถ้าเกิดมีเลขเบิ้ลนะเจ็ดเจ็ดขึ้นมาแบบนี้อย่าลืมเล่นพวกเลขเบิ้ลนะมันมีเกณฑ์แนวโน้มนะคะก็จบแล้วนะสำหรับการทำนายทั้งหมดนะคะส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะง่ายมากๆนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็จะได้มา ได้ยินเสียงปิ๊งบ่อยๆนะคะโอเคแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ